สวัสดีครับสวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1อีกครั้งหนึ่งครับวันนี้ครับกลับมาเจอกับเวคครับในวิชาพละศึกษานั่นเองซึ่งเทอม2แล้วใช่ไหมครับเราจะขึ้นกีฬาใหม่ก็คือกีฬาแบดมินตันนั่นเองที่ม.1 จะเรียนกันนั่นเองนะครับถ้าเรียนพร้อมแล้วครับให้นักเรียน เตรียมปากกาดินสอสมุดไปด้วยนะครับเผื่อต้องจดอะไรที่นักเรียนต้องใช้ในการทำงานนั่นเองนะครับถ้าพร้อมแล้วไปครับผม เดี๋ยวเวกแชร์ไว้ให้นะลูกนะมาดูพร้อมๆกันเลยครับ แบดมินตัน เห็นไหมครับ แบดมินตันนะครับหนึ่งนะลูกนะ เห็นไหมเนาะ เดี๋ยวไปเพิ่มมาแบบขนาดหน้าจอของตัวเองก่อน เขาบอกว่าหนึ่งครับใบความรู้เกี่ยวกับกีฬาแบดมินตันใบที่หนึ่งเขาบอกว่าอะไรครับประวัติความเป็นมาใช่ไหมครับบอกว่าทำไมปรากฏว่ามีการเล่นลูกขนไก่เกิดขึ้นที่เมืองอะไรปูนาไม่ใช่ปูไทยนะปูนาที่ประเทศอินเดียนู่นเลยครับโดยได้รวบรวมการเล่นทั้งสองอย่างเข้าไว้ด้วยกันนะครับการเล่นปูนาของประเทศอินเดียและการเล่น ตีนะครับการเล่น ไม้ตีลูกขนไก่นะครับของประเทศจีนนั่นเองมันเหมือนกันลูกจนกระทั่งมีนายทหารคนหนึ่งของอังกฤษเนี่ยไปประจำการอยู่ที่เมืองปูนาได้นำการเล่นการตีลูกขนไก่นะครับนี้ไปเล่นที่อังกฤษนะครับและ เล่นกันอย่างกว้างขวางนะครับเรือหัดแบดมินตันนั่นเอง จนกระทั่งอะไรปี 2436 เนี่ยได้มีการจัดตั้งสมาคมแบดมินตันขึ้นที่ประเทศอังกฤษซึ่งเป็นสมาคมแบดมินตันแห่งแรกของโลกเลยนะ และมีการจัดการแข่งขันแบดมินตันชิงแชมป์ชิงชนะเลิศนะครับที่ประเทศอังกฤษโดยที่เรียกว่า All England นั่นเองตั้งแต่ปี 2432 นะครับเดี๋ยวประวัติเนี่ยเดี๋ยวพวกหนูไปดูมาเองได้นะครับ ส่วนมาดูข้างล่างลูกเห็นไหมครับขนาดของสนามครับสนามแบดมินตันสนามเนี่ยจะต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับกว้าง 20 ฟุตหรือว่า 6.10 เมตรยาว 14 ฟุตหรือว่า 13.40 เมตรนั่นเองนะครับกำกับเส้นกว้าง 40 มิลลิเมตรนะครับหรือว่านิ้วครึ่งนั่นเองเส้นออกเส้นเข้าอะไรอย่างเงี้ยลูก โดยเส้นเนี่ยจะต้องมองเห็นชัดเจนนะครับควรทาสีขาวหรือว่าสีเหลืองนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเพิ่งนะตรงนี้ก่อนนะยังไม่เสร็จนะ เพิ่งนะลูกนะต่อมาเราดูนี่ลูก เขาเรียกว่าไม้ขนไก่ หลักการในการจับไม้นะครับมีทั้งหมด2แบบด้วยกันแบบที่1คือการจับไม้แบบสากล และ2คือการจับไม้แบบ V shape สากลก็คือเหมาะสำหรับการตีลูกหน้ามือนะครับจนถึงลูกอ้อมศีรษะนั่นเองจะเป็นการจับแบบสบายเลยแบบจับแบบไม้ธรรมดาเดี๋ยวไปทำให้ดู ดูนี่ไม้มาจับแค่นี้พอนะครับแบบนี้ครับ นะต่อมาอันที่2คือการจับแบบ V shape เดี๋ยวเปิดเรียนมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนจับอีกครั้งหนึ่งนะครับต่อมาอันที่2ลูกเรามาดูกัน ใบความรู้ที่2ครับประโยชน์ของการเล่นแบดมินตันล่ะแบดมินตันเป็นกีฬาประเภทหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมการออกกำลังกายเช่นเดียวกับกีฬาทุกๆชนิดเลยนะครับ นอกจากนี้ยังสามารถเล่นได้ทั้งในร่มในโรงยิมในโดมอะไรหรือว่าเล่นกลางแจ้งกลางสนามก็ได้และยังเล่นได้ทุกเพศทุกวัยด้วยเป็นกีฬาที่ไม่ยุ่งยากใช่ไหมครับเพราะว่ามีอุปกรณ์กี่อย่างเองถ้าสมมติไม่มีเน็ตเล่นได้ไหมเล่นได้เอาเขตกลางๆขีดเอาก็ได้แล้วมีไม้กับลูกก็ได้เล่นได้แล้วใช่ไหมครับ ต่อมาเรามาดูประโยชน์ของการเล่นหนึ่ง ด้าน ร่างกายด้านร่างกายคืออะไรครับทำให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรงเพราะกีฬาแบดมินตันเนี่ยต้องเป็นกีฬาที่ใช้กำลังมากพอสมควรเลยนะครับมีความอดทนและความคล่องแคล่วว่องไวความแม่นยำการทรงตัว ฝึกทักษะที่นำไปสู่กีฬาประเภทอื่นๆในการใช้เท้าและมือในการเคลื่อนไหวด้วยนะครับ สองมาดูด้านจิตใจการพัฒนา นะครับความมีน้ำใจนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้ภัยนะครับสามทางด้านอารมณ์ล่ะทางด้านอารมณ์ก็จะมีความสนุกสนานเพลิดเพลินรู้จักควบคุมอารมณ์ในการแข่งขันด้วยใช่ไหมครับสี่ทางด้านสังคมนะครับเป็นผู้ที่ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเข้ากับคนอื่นได้นะครับห้าด้านสติปัญญาลูก ฝึกให้เป็นคนที่มีความรู้จักคาดเหตุการณ์ได้ล่วงหน้าแล้วก็วิเคราะห์สถานการณ์ว่าเขาจะตีมาทางไหนเราควรวิ่งไปรับทางไหนดีอะไรประมาณนี้เลยนะครับส่วนเราดูข้างล่างครับคุณสมบัติของนักกีฬาแบดมินตันที่ดีนักกีฬาแบดมินตันในที่ดีควรจะมีคุณสมบัติหลายประการโดยเฉพาะความคล่องตัวเพราะอะไรมันต้องวิ่งซ้ายวิ่งขวาไปรับตีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมมันต้องมีความคล่องแคล่วมากแล้วก็ว่องไวด้วยนะครับ ต่อมามาดูต่อมาครับ ลักษณะของการเล่นแบดมินตันนะครับแบดมินตันเนี่ยมีการเล่นอยู่5ประเภทคือ1ประเภทชายเดี่ยว กำหนดไว้เกมละ21แต้มประเภทหญิงเดี่ยวก็21แต้มเช่นเดียวกันประเภทชายคู่ก็คือชายคู่ชายหนึ่งทีมหนึ่งสองคนใช่ไหม21แต้มเช่นเดียวกันประเภทหญิงคู่ก็เหมือนกันครับ21แต้มแล้วก็จะเป็นคู่ผสมคือชายคู่กับผู้หญิงนะแข่งกันไปฝ่ายนึงก็เป็นชายคู่ผู้หญิงเช่นเดียวกันนะครับกำหนดไว้21แต้มเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาอันที่สามลูกอันที่สามอันที่สามอันที่สาม สามอันที่สาม อันที่สามครับกฎกติกามารยาทนะครับการเริ่มเล่นเนี่ยเมื่อผู้เล่นทั้งสองฝ่ายเนี่ยลงสู่สนามแล้ว เริ่มต้นด้วยการเสี่ยงนะครับว่าฝ่ายไหนจะเป็นการเสี่ยงเพื่อเลือกส่งลูกหรือเลือกข้างใดข้างหนึ่งนะครับที่เหลือเนี่ยผู้แพ้ นะครับการเสี่ยงจะต้องเป็นผู้รับสิทธิ์เลือกเท่านั้นนะครับ มาดูการนับคะแนนครับในหนึ่งแมตช์เนี่ยจะชนะกันด้วยมากที่สุดก็คือ3เกมนะครับต้องมีชนะ3เกมนะเว้นแต่กำหนดขึ้นเองเว้นแต่ได้กำหนดเป็นอย่างอื่นนะครับอย่างเช่นชนะแค่2เกมก็ชนะแล้วอันนี้ก็ได้นะครับฝ่ายที่ได้คะแนน21แต้มก่อนจะเป็นฝ่ายชนะลูกนะครับฝ่ายที่ชนะตาม ชนะการตีโต้จะได้1คะแนนนะ1คะแนนเท่านั้นนะไม่ใช่ไม่มีตีได้2ได้3คะแนนเหมือนบาสนะครับถ้ามีคะแนน20เท่ากันนะครับฝ่ายชนะจะต้องนำห่าง2คะแนนหรือว่าดิวห่าง2คะแนนนั่นเองนะครับ ฝ่ายมีคะแนน29เท่ากันฝ่ายจะได้30คะแนนก่อนจะเป็นฝ่ายชนะนั่นแหละครับ ต่อมาการเปลี่ยนข้าง ผู้เล่นจะเปลี่ยนข้างก็คือ 1.1 หลังจากจบเกมที่ 1 1.2 นะครับเริ่มเกมเล่นเกมที่ 3 ถ้ามีนะครับถ้ามีเกมที่ 3นะลูกนะ และ 1.3 ในเกมที่ 3เนี่ยหรือในการแข่งขันเกมเดี่ยวเนี่ยเมื่อคะแนนถึง 11 แต้ม นะครับ 2ดูข้อ 2 กัน ถ้าผู้เล่นลืมเปลี่ยนข้างตามที่ระบุไว้ในกติกาข้อ 1เนี่ยเมื่อพบความผิดให้เปลี่ยนข้างทันทีเมื่อลูกไม่อยู่ในการเล่นนะครับและให้นับคะแนนจากคะแนน ที่ได้ขนาดนั้นเลยนะครับส่วนมารยาทในการเล่นนักเรียนมาดูตรงนี้ครับ เขาบอกว่ากีฬาแบดมินตันเนี่ยกีฬาที่มีคนนิยมมากๆเลยใช่ไหมชนิดหนึ่งนะครับมีการแข่งขันนะครับมีจำนวนผู้ชมมากเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้เล่นเนี่ยควรแสดงกิริยามารยาทท่าทางไม่แสดงออกถึงท่าทางที่ไม่ดีเช่นการไม่เคารพฝ่ายตรงข้ามไม่มีน้ำใจนักกีฬาประมาณนี้ลูก ส่วนผู้เล่นผู้เล่นกันครับ ผู้เล่นเนี่ยแต่งกายด้วยชุด กีฬาสีขาวสะอาดนะครับเรียบร้อยจะเป็นเสื้อสีอย่างนี้คุยก็ได้เกงขาสั้นได้นะครับแค่นั้นเองเสื้อเกงขาสั้นถุงเท้าแล้วก็รองเท้าผ้าใบนั่นเองแค่นั้นเองนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสผู้เล่นนะครับไม่แสดงกิริยามารยาทที่ไม่ดีนะครับส่วนมาดูผู้ชมล่ะผู้ชมก็ควรแต่งกายที่สุภาพนะครับเรียบร้อยนะครับเป็นให้เกียรตินักกีฬาทั้งสองฝ่ายด้วยการ ปรบมือให้อะไรประมาณนี้นะครับไม่พูดจาไม่สุภาพนะครับหรือว่าไม่ให้เกียรติฝ่ายเชียร์อีกฝ่ายหนึ่งนะครับก็จะทำให้เกิด การกระทบกระทั่งได้นะลูกนะ ต่อมาสี่ ดูที่สี่ครับที่สี่นะ กติกาในการเล่นแบดมินตันประเภทการแข่งขันนะครับแบดมินตันเนี่ยเป็นกีฬาที่ยอดนิยมนะครับมีการแข่งสองประเภทคือประเภทเดี่ยวแล้วก็ประเภททีม นะครับโดยแบ่งคืออะไรชายเดี่ยวหญิงเดี่ยวชายคู่หญิงคู่และผสมนั่นเองอุปกรณ์นะมาดูสนามอุปกรณ์ อย่างเช่นนะครับเส้นขอบประมาณ30อะไรเนี่ยมีเสาไฟประมาณ30ลักคือแสงสว่างในการแข่งขันนั่นเอง ผู้เล่นอาจจะมีกางเกงสวมกางเกงผู้หญิงอาจจะสวมกระโปรงก็ได้แต่ไม่ใช่สั้นจนเกินไปแล้วเป็นกระโปรงกีฬานะลูกนะถุงเท้ารองเท้ามีกระเป๋าอุปกรณ์ต่างๆเช่นน้ำดื่มนะครับผ้ารัดข้อมือ ที่ซับเหงื่อเป็นต้นนะลูกนะ ครับ ต่อมาดูตรงนี้ครับการเล่น การเล่นก็คือเริ่มจากการเสี่ยงนั่นแหละทั้งสองฝ่ายมาเสี่ยง กันเลยว่าใครจะได้ส่งก่อนใครจะได้ส่งหลังนะครับ การรับคะแนนถ้าฝ่ายรับทำเสียเนี่ย หรือลูกไม่อยู่ในการเล่นเพราะตกบนพื้นเนี่ยของสนามฝ่ายรับฝ่ายตบจะได้1คะแนนนะครับก็ดูแล้วเรียนดูอ่านดูตรงนี้ได้นะครับ ประมาณนี้ลูก ต่อมา การเล่นกีฬาแบดมินตันประเภทเดี่ยวประเภทเดี่ยวเนี่ยเล่นกันบ่อยมากใช่ไหมว่าเล่นแค่สองคนฝั่งหนึ่งกับฝั่งหนึ่งเป็นสองคนใช่ไหมประเภทเดี่ยวเขาบอกว่าการส่งลูกและรับลูกผู้เล่นจะต้องส่งลูกและรับลูกในสนามนะครับส่งลูกทางด้านขวานะครับเมื่อผู้ส่งทำคะแนนไม่ได้หรือคะแนน ได้ที่ได้เป็น เลขคู่เนี่ยในเกมนั้นนะครับต้องส่งด้านขวานะลูกนะผู้เล่นส่งลูกหรือรับลูกในสนามด้านซ้ายด้านซ้ายและด้านซ้ายคือคะแนนคี่ ด้านขวาคือคะแนนคู่นั่นเองนะครับจำง่ายๆแค่นี้นะครับหลังจากที่ส่งลูกนะครับมาแล้วจะเป็นการตีสลับของฝ่ายตีสลับกันไปมานั่นแหละครับให้ข้ามตะข่ายนั่นเองเพื่อทำคะแนนนั่นแหละครับ ส่วนการนับคะแนนเพื่อใช้ในการแข่งขันในผู้ชนะเนี่ย2 ใน 3 เกมในแต่ละครั้งประเภทดังนี้ในแต่ละครั้งนะครับแล้วแต่ว่าจะกำหนดด้วยนะลูกนะแต่ส่วนมากแข่งกันชนะ2 ใน 3นะครับ มาเรามาดูตรงนี้ครับประเภทคู่เลยลูกประเภทคู่ครับเห็นไหมครับ การเล่นกีฬาแบดมินตันประเภทคู่เหรอครับ สนามส่งลูกและรับลูก ในการเริ่มต้นเกมผู้เล่นนะครับเป็นฝ่ายส่งลูกจะต้องเริ่มส่งจากสนามนะครับ ส่งลูกทางด้านขวาเพราะว่าเป็นเลขคู่ไงเลขคู่แล้วก็เลขคี่ใช่ไหมครับ ผู้เล่นจะส่งลูกในสนามด้านซ้าย นะครับ เมื่อผู้ส่งลูกได้คะแนนนั้นเป็นเลขคี่ ถ้าเลขคู่ก็ใจง่ายเลยถ้าได้คะแนนคู่ให้ส่งด้านขวาถ้าเริ่มเล่นส่งด้านขวา นะครับแต่ถ้าคะแนนเป็นคี่ให้ส่งด้านซ้ายนั่นเองนะครับ ต่อมาที่6ลูก ใบความรู้เกี่ยวกับกีฬาแบดมินตันมารยาทในการเล่นกีฬาแบดมินตัน ในระหว่างการเล่นเนี่ยผู้เล่นสองฝ่ายเนี่ยจะต้องไม่ทำผิดกติกานะครับ การทำผิด ในสนามส่งลูกได้แก่อะไรครับการผิดลำดับการรับและส่งซึ่งกรณี นี้หากกรรมการเนี่ยผู้ตัดสินพบว่าเป็นครั้งแรกเนี่ยจะตรวจสอบว่าให้ถูกแก้ไขแล้วไปยืนในตำแหน่งที่ถูกต้องแต่ถ้าทำผิดหลายครั้งเนี่ยเขาก็จะปรับแต้มเลยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องจำให้ดีด้านซ้ายด้านขวาในการส่งลูกนะครับ การทำผิดมารยาทในการเล่นได้แก่อะไรจงใจถ่วงเวลาอะไรเพื่อให้หายเหนื่อยนั่นเองไปเดินช้าอะไรไม่ค่อยทำอะไรเงี้ยครับเพราะกีฬาแบดมินตันจะเหนื่อยมากใช่ไหมการออกไปนอกสนามโดยไม่ได้รับอนุญาตก็ผิดกติกาเหมือนกันการแสดงกิริยามารยาทที่ไม่เหมาะสมนะครับ การทำเสียต่อมาดูนี้ การทำเสียในการเล่นนะครับเป็นผลอะไรเป็นผลไม่อยู่ในการเล่นมีหลายกรณีเช่นลูกไม่ข้ามตะข่ายนะลูกถูกตัวอะไรประมาณนี้นะครับการลงโทษล่ะมีใบเหลืองใบแดงเหมือนฟุตบอลเลยนะ นะครับก็คือการเตือนจะมีการเตือนอย่างไม่เป็นทางการนะครับเป็นการคาดโทษด้วยวาจาก่อนการเตือนอย่างเป็นทางการคือให้ใบเหลืองการตัดสิทธิ์คือให้ใบแดงเห็นไหมการให้ออกจากการแข่งขันคือให้ใบดำ ประมาณนี้นะครับส่วนเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะมีอะไรครับมี กรรมการผู้ตัดสินนะครับผู้ควบคุมการแข่งขันในสนามกรรมการกำกับเส้นนะเดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยเราจะมาเรียนรู้กันนะครับในเรื่องของพวกนี้นะลูกนะ ก็จบลงแล้วครับสำหรับความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับกีฬาแบดมินตันนั่นเองประวัติแล้วก็วิธีการเล่นเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยครับครั้งหน้าครูจะมา แสดงทักษะกีฬาแบดมินตันในการเล่นแบดมินตันเนี่ยว่ามีทักษะอะไรบ้างนะครับในครั้งหน้านะลูกนะสำหรับวันนี้ครับเอาไว้เท่านี้ก่อนแต่ยังไม่สั่งงานด้วยนะครับเดี๋ยวครั้งหน้ามาเจอกันสำหรับวันนี้ต้องกล่าวครับว่า สวัสดีครับบ๊ายบายครับครั้งหน้าเจอกันครับเด็ก